ว่าได้เต้นให้ข่อยเบิ่งอยู่
ฟัง
เต้นเพลงอย่างเอา
เอวหลั่นปัด
แอวลัดปัดลัดปัดลัดปัดแอวลัดปัดลัดปัดลัดปัดเพื่อ FC เนาะ
<laughs> สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องเชนจังนะครับป้าด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ป่า
วันนี้ก็มาช่องเม็กครั้งแรกเลยนะคะทั้งสองคน
ครับมันนี่ก็
มาครั้งแรก
มาช่องมีครับมาหายางเด่นที่ช่องมิกนะครับ
ตอนนี้มากิน
ผมไปหายางเลาะกัน นี่ก็คือช่องมิกนะครับ ก็สิเป็นแนวนี้ครับ ตลาดช่องมิกโอ้เบิ่งเสือผ้าเสือแพร่ของหยังเนาะกองเต็มอยู่เนาะเต็มอยู่แถวนี้เนาะ หาเบิ่งเสือ โอ้จักรยานให้ไม่ยังนี่ กองอยู่ข้างทางก็มี นี่ครับบรรยากาศที่ช่องมิกครับผม หาเบิ่งเสือเบิ่งแพร่ โอ้
เสื้อผ้าเสื้อแพร่มาจ้า
เอา
เอามาเบิ่งได้ที่ล่ะอีหล่ะมักแนวไหนล่ะฮะ
เสียงคุณ
เสื้อยืดเสื้อหยังก็มีตัวลูกคนสวย
โอ้
เบิ่งเอาอีหล่ะ นี่มาใหม่ไล่มังกร
เอาเดี๋ยว
160
เสียงคุณไหม
ตอน
มันผู้ใดเนี่ยถอดแว่นเมืองเดี๋ยว
ตอนนี้ยังโอ้ย
เอาข่อยมาพ่อจะได้จังไหนนี่แม่นเจ้าอยู่บ่อันยังก็
เอา
เยี่ยมเลย
เจบ่แม่นเจยังก็ JN ยังก็นี่
เอ็นหา
JN 5เอ้าจะมาอยู่ยังนี่
เอาก็เป็นแม่ค้าเนาะ
ไม่ได้ข่าวอ่ะนี่โอ
เอ้าเจ้าจะมาหาเลี้ยงคนหยังก็เป็นแม่ค้าขายผ้าเนี่ย
้ย
เอาจะต้องห้องให้กันฟังเนี่ยเอา
โอ้โอ้ยร้านจะอยู่นี่บ่เบิ่งใกล้ๆครับ อันนี้ ร้านช่องเมฆครับโอ้นี่ร้านแรกเลยตัวนี้
ร้านสองเมฆ
ปาด
ร้านแรกงามที่สุดในห้องเมฆเอ้ย
โอ้ขายผ้า
เดี๋ยวรีบเดี๋ยวกินบักฮุงก่อน เฮ็ดตำบักฮุง
<laughs> ยางมาซื้อก็มาพออันพี่เจี๊ยบ 8G นะครับ โอ้ขายผ้าคือตัวงามสิวะเดี๋ยวสิอุดหนุนอยู่
ฮะ ตัวไหน
ปาด เอาอุดหนุนเสื้อผ้าซอยอัน พี่เจี๊ยบ
เลือกได้จ้า
โอ้หุ่นร้านเสื้อผ้า ตั้งแต่พ่อเพิ่นได้นี่ อ๋อร้านเสื้อผ้า ตอนนี้ก็มาช่องมิกนะครับผมอยู่สวัสดีนะครับทุกคนนะครับผม กลับมา พอดีมาตะเฮ็ดบุญครับก็ได้แวะมาเด่นช่องนี้ครับผมอยู่เสื้อกัน อย่างมากก็มาพออัน เอื้อยเจี๊ยบ 8G มาพอเอื้อย
เจนห้าเราว่าจะสีตัว
เดี๋ยวสิรถหายเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
โอ้สิมาพอคนงามเลยจังไงถ่ายรูปวะ โอ้ดึงบ่บังเอิญบ่นี่ <laughs> อยู่ซื่อก็โอ้ยผู้ใดห้องอยู่นี่ว่า
เอาก็เต้นให้ฟังเห็นเต้นให้ฟังได้แอลลันปัดอีก
เอาคือบ่ร้องเจ้าก็ร้องที่ขอสิเต้น อยู่ซื่อก็เต้นให้เต้นบ่บ่คือเลขเนาะ
เป็น ยังไงครับอันผลตอบรับผลตอบรับครับเป็นยังไงครับ
ผลตอบรับก็ซื้อเลขก็ยังบ่ถืออยู่คือเก่า
บ่แม่นที่จะไปประกวดนั่นแม่
โอ้บ่แม่นบ่ ผลตอบรับก็ คนก็ เป็นไดเจะอยู่ JN ใดเขาก็ว่าจังซี่
เจนหาเข้าโหวตไลฟ์วะ
คนก็ทักทายหลายกว่าเก่าแล้วก็ให้กำลังใจหลายกว่าเก่าบ่ฮู้ว่าคนโหวตหลายบ่หลาย
โอ้ เข้าโหวตออกไลฟ์บ่
บ่ฮู้ได้บ่ได้ก็บ่แม่นหยังเพราะว่าเอื้อยก็ ค้าขายคือเก่าทำมาหากินคือ้เก่าหั่นนะ
โอ โอ้เดี๋ยวส
บ่ได้ คือหิยังหลาย
อุดหนุนเสือซอยอยู่ครับโอ้ย
ไปทำมาหากินพอได้หาได้สีพอได้เลี้ยงลูกนะ
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้า
ตัวจักบาทจังสีเนี่ยเอานี่
นี่ตัวนี้มาใหม่เด้
มาไหมเนี่ย
มกรากุมภามีนาเมษา
เอาฝุ่นมันคือ
ฝุ่นมันก่อนตัวคนบ่ปัดฝุ่นเนาะ
โอ้ย
เฮ้ยกับปัดอยู่อ่ะมันก็มาใหม่มกรากุมภานี่
มาใหม่อยู่นะ โอ้แม่นนี่
กางเกงมกรากุมภาเด้นี่ 150 แบบว่ามันคนจับหลายมันเลยเก่าโควิดมานี่ปีนึงเนาะ
โอ้ 150 อืม
เนี่ยเขาให้230ค่ะไม่เห็น230
โอ้ขายผ้าหรือบ่เพิ่นนั่น
ขายไปบ่
โอ้ขายผ้าให้พร้อมบ่แน่นอนเดี๋ยววะ
เอา 220อีหล่ะ อันคนสวย
โอ้พุ่นนะครับ ร้านเสื้อผ้าพี่เจี๊ยบ 8G พี่น้อง จักมาพอเราจังได
ตอนนี้ก็ขายเสื้อแล้วโหลด
โอ้ ตัวละ10 บาทครับ เสื้อผ้าตัวละ10เลยครับเด้อ
ตัวละ10 บาทค่ะเลขเขาว่าเลขเขาว่าไปค่ะว่าอยู่หรอก สามตัวเศร้ายุบเอาโหลด
โอ้ครับเบิ่งครับ การเงียบๆเนี่ยเนาะครับเนาะอยู่อัน ด้านช่องมิกนะครับผม รถก็บ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่าช่วงนี้เขาข้ามบ่ทันได้เห็นว่า ข้ามบ่ได้นะครับ ว่าสิมาเที่ยวอยู่ครับแต่ยังข้ามไม่ได้นะครับผม ก็อยู่ ด่านช่องมิก เพิ่นขายเสื้อผ้าอยู่อ่ะ ข้าวเดียวดูค่าเขาสนั่นสะเนืองคือบ่แนวนี่
เออสิก็คือเนี่ย ลูกค้ามาเนี่ย
ลูกค้ามาเนี่ย โอ้ย
เนี่ยกูนั่มจะไปหาลูกค้าหลาย ใช่ล่ะตัวนี้100 กว่าเก่าลูก
โอ้แม่ป้าจะเอาเสื้อบ่
บอกกล้าย้าย
ไม่ฝ่ายยังไงเสียเลยเสีย
ส่งมันก็จะ
แม่ป้าอยากได้เสื้อบ่บัดนี้
งามเด้เอาไปใส่กางเกงขาสั้นก็ดีล่ะเอา180คันอีหล่าเสียวโดนไหนคนสวยสีมันก็เย็นตาดีเด้มันงามดี
เอาแล้วบาดนี้
มันอ่อน
มึง
เอากระเบื้องก้นได้ลงมาเบิ้ง ให้ราคากันเองเลยนะ
อุดหนุนเสื้อ อุดหนุนเสื้อซอยเพิ่นครับมื้อนี้ครับ2ตัวครับว้ายมาพอได้จังไดมื้อนี้
ขอบคุณหลายๆจ้าประเดิมสายแรกแหกมาน
ประเดิมประเดิมประเดิมให้ สายแดกแหกมัน
เฮ้ยรวยแล้วพ่อได้ ไทยพ่อได้มีกำลังใจ
สองตัวจักบาทก็สองตัว200เอาแม่นบ่
450 ลดให้ 225จ้า
โอ้ครับ
ถ้าผู้ใดอยากซื้อกับฝากเพิ่นมาซื้อก็ได้เด้อหรือว่า
แวะมาเนาะร้านใกล้ๆนี่เนาะร้านแรกเลยแม่นบ่
ร้านแรกที่ช่องเมฆจ้าคุณจ้า
ร้านแรกอยู่ช่องมิก เว้าม่วนแถบัดยามอันนั้นคือเว้าบ่แม่นเว้าแนวนี้
เอาเว่าก็ลูกค้าก็ต้องเว่าม่วนๆนะอย่าถ่ายคลิปเข้ามักตลกตลกเขาก็ต่างสีสันเนาะเพิ่นนี่
<laughs>
สองเสียง
อันคนสองล่างก็ว่าเนี่ย
คนสองหลังสิงสองหลังสิงสองฟัง
สองล่าง แต่ สิงสองฟังก่อน
เนี่ยว่าได้เต้นให้ข่อยเบิ่งอยู่
ฟัง
เต้นเพลงอย่างเอา
เอวหลั่นปัด
แอวลัดปัดลัดปัดลัดปัดแอวลัดปัดลัดปัดลัดปัดเพื่อเอ็มซีเนาะ
<laughs>
เห็ดซอยการบ้านเฮาต้นไรของเก่า
โอ้ เป็นยังไงผ่านบ่
เป็นยังไงบ้านบ่
เห็น
ไม่ต้องออกอัลบั้มได้อยู่
ขอว่ามีแต่คนบวชออกไงก็ว่า
เอาออกเอาออกเอาออกเอาไปแสดงตลกกับเสียงแผ่ว
เอา บ่
ไอ้หลานเนาะ ไอ้คนตลกเนาะจะมีว่าจังไดเสียงเดี๋ยวบ่ดีดอกแต่ว่าไปมักตลก เป็นคนเฮฮา
พุ่นน่ะเนาะอันพุ่นน่ะจักสิจ่ายพุ่นน่ะเดือนหน้า
ปีหนาวโอ้ ขาอ่อนเบิด ยาสองตัวเนาะ
เจ๊ใหญ่เพิ่นพาบุก
ไปแล้ว
เจ๊ใหญ่เพิ่นพาบุกแล้ว แมสก็บ่ใส่บัดนี้
เอ้า มันเป็นอะไรอ่ะกระต่ายที่เพิ่งซื้อ
กูอยู่
<laughs> โอ้ อันนี้คือด่านพรมแดนช่องมิก
เอาต้นไม้ไปเตี้ย นี่คือชานมน้ำปั่นนะจ๊ะ
โอ้รีวิวอ่ะแต่เต็มที่เลยครับ
รีวิวชานมค่ะร้านชานม ไม่มีอะไรมากค่ะก็พาน้องมาเที่ยวค่ะแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการนำเที่ยวนะคะเพื่อให้พี่น้องช่องเม็กได้รู้ว่าการท่องเที่ยวช่องเม็กมีความสุขมากแค่ไหนค่ะ
<laughs> เหงื่อแตก เหงื่อแตก เหงื่อแตก
ว่าไปห้องน้ำ
ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำ บ่ได้ไป
เพิ่นมาเข้าห้องน้ำค่ะ
บ่ได้อยู่อัน บ่ได้อยู่พาไปส่งคนบ่
ไปส่งเสไปเข้าห้องน้ำ
บ่แม่นหมายถึงว่าเช้าได้อยู่พาไปส่งบ่วะ
อยู่ยังอยู่ห้องบอก
อยู่ของ
ก็อยู่ข้างเขาใส่ นี่ไปเข้าห้องน้ำทางนี้ล่ะยัง เอามา เที่ยวไปขายเนี่ยของคอยละ
ขายของเก่า
ขายกว้างไปรับซื้อพัดลมเก่าพัดลมห้างก็ขาย นี่ของเก่าเนี่ยมันขายได้เงิน
ไป กลับเนาะ
เขาเด็กค้าซื้อรถจะขายอยู่ได้เนี่ย
ใช่
นี่ เห็นนี่บ้า
<laughs>
เอาไปขายเนี่ยข้างเพ่ๆนี่
เอามากอง เอามากองไว้ยังงี้
ของเก่า กองไว้ให้รถขยะมาเก็บให้มันหูแน่
โอ้ <laughs> บอก
ว่าเข้านี่ ขายของเก่ากิน
<laughs>
เป็นได เป็นไดโควิดเป็นไดเหลือแต่
หมวย เหลือแต่หมวยรอยกับรอยยิ้ม
ขอ
โอ้
ไปส่งไปส่งไปส่ง
เงียบเหงาแห้ง ร้านค้าเงียบเหงาแห้ง
เงียบเหงาเสาแห้งไม่ต้องเจียมเบิกบานคนเดียว
ไปแล้วครับพี่น้องกสิกลับบ้านนะครับ ลงมาแวะเที่ยวช่องมิกครับมันนี่มาพ่อเพิ่นไหนจังไหนบู้นี่มาอัน อิหยังเกาะอัน
เจียบ8G
จับ เอื้อยเจ็บ8G
JN5 นะคะอย่าลืมนะคะ
โอ้ JN5 เจ้ามาอย่างเงี้ย ป่าคลิปนี้ก็มุ้ยยังหลายครับผมก็มาเที่ยวกันครับผมก็จะกลับมาเนาะครับนี้ก็ไม่ออกคำนะครับแม่ป้าก็พากันกลับนะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไปขายของหนูเข้ามาแล้วคุณ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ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  โชคดีกีฬาค่ะ